ประวัติธัญญ่า ธัญญาเรศกับ 6 เรื่องจริงที่น่าสนใจที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ถือเป็นอีกหนึ่งนางเอกตัวแม่ของวงการบันเทิงสำหรับนักแสดงสาวรุ่นใหญ่ธัญญ่า ธัญญาเรศ เองตระกูล ด้วยความสวยแบบสาวลูกครึ่งบวกกับความสามารถที่หลากหลายทำให้เธอโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 20 ปี และถึงแม้ตอนนี้อายุจะปาเข้าไปเลข 4 แล้ว แต่ก็ไม่ทำให้ผู้หญิงคนนี้สวยน้อยลงไปเลย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดู 6 เรื่องที่น่าสนใจของสาวธัญญากันครับ เรื่องที่ 1 ประวัติส่วนตัว ธัญญ่า ธัญญาเรศ เองตระกูล เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน เกิดเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2519 ปัจจุบันอายุ 43 ปี มีพี่น้องทั้งหมด 3 คน พี่ชายชื่อแดนนี่ น้องสาวชื่อไมรา โดยธัญญานั้นเป็นลูกสาวคนกลาง ทางด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ สาขาโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และจบการศึกษาระดับปริญญาโท คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เอกการบริหารสื่อสารมวลชน เรื่องที่ 2 ผลงานในวงการบันเทิง ธัญญ่า ธัญญาเรศเริ่มเข้าสู่วงการจากการเป็นนางแบบ และมีผลงานโฆษณามากมาย จากนั้นได้เข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวในปีพ.ศ. 2539 ด้วยความสวยและน่ารักทำให้เธอมักจะได้รับบทนางเอกวัยรุ่นเรียบร้อยสดใส ต่อมาได้มีโอกาสได้พลิกบทบาทมาแสดงบทร้ายสุดขั้วในละครเรื่องทองประกายแสด สามีตีตรา และหลายคนคงจะรู้จักเธอกันดีในบทบาทของนพนภาเมียหลวงสุดแซ่บจากละครเรื่องแรงเงาที่เธอนั้นตีบทแตกกระจุยกระจายจนทำให้ได้รับรางวัลถึง 8 รางวัลด้วยกัน อีกทั้งยังมีงานพิธีกรมากมายอีกหลายรายการ ต้องยอมรับเลยว่านอกจากจะสวยแล้วฝีมือทางด้านการแสดงก็ไม่เป็นสองรองใคร สมกับเป็นนักแสดงมืออาชีพจริงๆ เรื่องที่ 3 ด้านครอบครัว ทางด้านชีวิตครอบครัว เธอแต่งงานกับหนุ่มนอกวงการ ร้อยโทสัญชัยเองตระกูล หรือเป๊กสัญชัย เป็นบุตรชายของนายสมใจนึกเองตระกูล อดีตปลัดกระทรวงการคลัง และนางนุชนาถเองตระกูล โดยทั้งคู่มีพยานรักด้วยกัน1คน ก็คือน้องลียาและลียาเองตระกูล ปัจจุบันอายุ 11 ขวบ ซึ่งถือเป็นลูกสาวสุดที่รักที่นับวันยิ่งสวยและกล้าแสดงออก ฉายแววนางเอกเหมือนคุณแม่เป๊ะ เรื่องที่ 4 กว่าจะมีลูกไม่ใช่เรื่องง่าย หลังจากสาวธัญญาแต่งงานกับสามีเป๊กสัญชัย ทั้งคู่ก็พยายามมีทายาทด้วยกันมาโดยตลอด แต่กลับต้องผิดหวังหลายครั้งหลายคราว เพราะผนังมดลูกบางกว่าปกติ ด้วยเหตุนี้นี่เองจึงทำให้เธอนั้นแท้งด้วยกันถึง 3 ครั้ง สุดท้ายจึงตัดสินใจให้พี่สาวอุ้มบุญให้ ซึ่งก็คือน้องลียานั่นเอง เรื่องที่ 5 ธัญญากับบทบาทเจ้าของธุรกิจที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน ธัญญ่า ธัญญาเรศนอกจากจะเป็นนักแสดงที่มากความสามารถแล้ว ก็ยังเป็นเจ้าของธุรกิจความสวยความงามอย่าง BB Clinic and Beauty Center ศูนย์ดูแลและศัลยกรรมทางความงามครบวงจรอีกด้วย เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งต้องยกให้เป็น Working Woman ตัวจริง เรื่องที่ 6 ธัญญากับเจ้าของฉายาเมียหลวงลวงสังหาร บอกได้เลยว่าฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยอย่างแน่นอน หลายคนคงจะจำข่าวแซ่บสะเทือนวงการในช่วงปีพ.ศ. 2553 ได้ดีสำหรับเรื่องราวของสาวพิงกี้สาวิกาชัยเดชกับครอบครัวธัญญาและเป๊กสัญชัยที่มีคลิปเสียงหลุดออกมาจนทำให้เธอได้รับฉายาว่าเมียหลวงลวงสังหารและสุดท้ายก็จบลงได้ด้วยดี แต่ล่าสุดก็กลายเป็นประเด็นอีกครั้งเมื่อมีสาวนักศึกษาส่งข้อความหาลูกสาวน้องลียาโดยฝากความเป็นห่วงถึงคุณพ่อเป๊กสัญชัยจนสาวธัญญาถึงกับปรี๊ดแตกและล่าสุด เธอก็ได้ออกมาแถลงกับประเด็นนี้ด้วยเรียกได้ว่าเด็ดทุกประโยคจนต้องกดไลค์กันรัวๆซึ่งเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรนั้นคงต้องคอยติดตามกันต่อไปแต่บอกได้เลยว่าแค่ได้ยินชื่อเมียหลวงลวงสังหารก็ทำเอาหลายคนขนหัวลุกไปตามๆกันแล้ว